สวัสดีครับผมป่าน ISUZU รามอินทราต้องป่านนะครับผมวันนี้ครับผมก็มาอยู่จับรถ All New ISUZU MU X ครับผม นะครับ การวันนี้ก็จะมาสาธิตครับว่าการเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทครับ การเปิดฝาท้าย การวิธีการเปิดฝาท้ายครับเราเปิดได้อยู่สี่จุดครับผมจุดจุดแรกอยู่ตรงด้านหน้าครับ ด้านหน้าคนขับครับอยู่ตรงด้านขวาเลยครับตำแหน่ง สองกับสามอยู่ตรง ด้านฝาท้าย อยู่ตรงข้างนี้ครับแล้วกับอยู่ตรงที่มือเปิดนี้ครับ อีกตำแหน่งสุดท้ายครับอยู่ตำแหน่งด้วยรีโมทนี่ครับ รีโมทฝาท้ายคือตัวนี้ครับผม แต่วันนี้ครับผมจะมาสาธิตเป็นการเปิดฝาท้ายครับด้วยการกดนี่ครับรีโมทของไอของเราครับรถ All New ISUZU MU X ครับผมกดง่ายๆครับเรากดค้างไว้เลย นี่ครับผม สะดวกสบายมากครับสำหรับผู้หญิง นะครับไม่ต้องใช้แรงครับเหมือนไอ้อันนี้เมื่อก่อนละ เราก็เวลาปิดลงแล้วกดปิดไปเลยครับผม กดค้างไว้เหมือนเดิม กดปิดครับผม นะครับ นะครับ นะครับผมใช้งานง่ายไหมครับสำหรับรถ All New ISUZU MU X ครับผมสะดวกสบายง่ายขึ้นกว่าเดิมครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ